ผักขาเหม็นๆยั่วๆผัวทิ้งแน่ <laughs> นึกอยากกินตำบักแตงสนอก อืม ผักขา ผักขาเหม็นๆยั่วๆผัวทิ้งแน่ <laughs> หลังจากกินแล้วนี่คันโสดก็คือนั่นล่ะบ่ต้องหาสาเหตุ <laughs> อู้ ขนมจีนเวียดนามมา มากินแม้แบบว่าเส้นเขาแบบเป็นเส้นๆเลยอะ เส้นเหนียวนุ่ม อร่อย แซ่บ อืม มาข้าวปุ้น ใส่ผักขาด้วย อุ้ย ปกติแล้วกินตำบักหุ่งอะสิใส่ตะเกียบ เพราะว่าอั่น บ่อยากแสบมือเนาะ แต่ว่า วิดีโอนี้ขอนำเสนออีหลี ขนมจีนกับผักขา อืม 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 แซ่บแรง อืม